สวัสดีครับทุกคนครับผมหนึ่ง nuenglc ครับห่างหายกันไปนานเลยนะครับกับในช่วงของสาระครับดีวันนี้เรากลับมาเจอกันกับในช่วงของสาระครับดี อี พี ที่ห้าสิบหกแล้วนะครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้รับชมรับฟังเรื่องหลอนๆเกี่ยวกับพวกเรื่องผีในสถานที่ต่างๆมากันหลาย อี พี นะครับซึ่งก็มีหลายๆคนครับถามหาว่าช่วงสาระครับดีในช่อง nuenglc เนี่ยหายไปไหนครับก็มีคนเนี่ยถามเข้ามากันเยอะพอสมควรเลยนะครับซึ่งสาระในวันนี้ที่ผมจะนำมาเล่าทุกคนฟังนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานที่หลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่รู้มาก่อนด้วยนะครับว่าที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยเคยมีเรื่องเล่าขานตำนานของสิงโตคู่ที่กลายเป็นหินอยู่ริมทะเลด้วยนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอขอบคุณเสื้อสวยๆจากร้าน Surf Step ก่อนเลยนะครับเป็นเสื้อที่ผมเนี่ยชอบใส่ไปเล่นเซิร์ฟมากๆเลยครับซึ่งเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาก็ได้แรงบันดาลใจในการออกแบบเสื้อจากการที่เขาไปโต้คลื่นนั่นแหละครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละครับเพื่อไม่เสียเวลาครับก่อนที่จะเข้ารับชมรับฟังสาระครับดี อี พี ที่ห้าสิบหกกันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสำคัญเลยนะครับอย่าลืมแชร์เรื่องราวเรื่องนี้ไปเพื่อนของคุณได้รู้ด้วยนะครับว่าครั้งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเคยมีสิงโตอยู่จริงๆด้วยนะครับใครจะไปคิดล่ะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะมีสิงโตอาศัยอยู่จริงๆครับเพราะว่าประเทศไทยเรานั้นไม่ใช่ถิ่นอาศัยตามธรรมชาติของสิงโตเลยนะครับแต่ที่แหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะครับเขามีตำนานอ้างว่าสถานที่แห่งนี้นะครับเคยมีสิงโตเนี่ยอาศัยอยู่จริงๆครับไม่ใช่หนึ่งตัวนะครับแต่มีสิงโตอาศัยอยู่ที่แหลมสิงห์นี้ถึงสองตัวเลยนะครับซึ่งบางทีแล้วนะครับสิงโตคู่แรกที่เข้ามาประเทศไทยเหล่านี้นะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะติดมากับพวกเรือของนักเดินเรือในสมัยก่อนครับที่เข้ามาติดต่อค้าขายกับประเทศเราซึ่งก็เป็นไปได้ครับว่าบางทีเนี่ยอาจจะติดมากับพวกเรือของนักเดินเรือพวกทวีปอินเดียหรือว่าทางแอฟริกาหรือประเทศอื่นๆที่เข้ามาติดต่อค้าขายในสมัยนู้นนะครับย้อนกลับไปหลายร้อยปีเหมือนกันนะครับตำนานสิงโตคู่ที่จังหวัดจันทบุรีนี่นะครับตามคำโบราณบอกเล่ากันมานะครับว่าบนเขาแห่งหนึ่งครับที่มีทำเลที่ตั้งติดกับทะเลที่ปัจจุบันนะครับเรียกกันว่าแหลมสิงห์นี้นะครับเคยมีสิงโตจริงๆอยู่คู่หนึ่งครับซึ่งเป็นสิงโตตัวผู้แล้วก็สิงโตตัวเมียครับซึ่งสิงโตคู่นี้เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะไปด้วยกันเสมอครับแล้วชาวบ้านส่วนใหญ่ก็มีการพบเห็นสิงโตคู่นี้นะครับลงมาอาบน้ำทะเลด้วยกันเกือบจะทุกวันครับต่อมาครับมีชาวฝรั่งเศสกลุ่มหนึ่งครับที่รู้ข่าวว่ามีสิงโตคู่หนึ่งอาศัยอยู่ที่แหลมสิงห์แห่งนี้พอชาวฝรั่งเศสกลุ่มนี้ครับรู้ข่าวข่าวเรื่องที่ว่าสิงโตคู่นี้มักจะลงมาอาบน้ำอยู่ที่ริมเขาแห่งนี้ประจำเนี่ยก็มาเฝ้าดักทำลายสิงโตคู่นี้กันครับซึ่งชาวฝรั่งเศสกลุ่มนี้นะครับใช้วัตถุระเบิดชนิดหนึ่งครับเขวี้ยงเข้าใส่สิงโตคู่นี้ ในขณะที่สิงโตคู่นี้กำลังอาบน้ำอยู่ตรงโขดหินของแหลมสิงห์นี้ครับจนทำให้สิงโตตัวหนึ่งนะครับเสียชีวิตแล้วอีกหนึ่งตัวเนี่ยก็วิ่งหนีลงทะเลไปครับซึ่งตัวที่วิ่งหนีลงทะเลไปนั้นนะครับก็เสียชีวิตตามไปเช่นเดียวกันครับและสุดท้ายพอเสียชีวิตแล้วก็ได้กลายเป็นหินรูปสิงโตยืนหยัดอยู่ริมทะเลของแหลมสิงห์นี้เลยครับแล้วสิงโตที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้สุดท้ายก็กลายเป็นหินปลักหักพังครับอยู่เคียงข้างกับหินสิงโตขนาดใหญ่ครับจนกลายเป็นที่มาของรูปร่างหินสิงโตคู่ที่ตั้งอยู่ริมฝั่งทะเลครับซึ่งข้อมูลนี้นะครับเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับอ้างอิงมาจากคณะกรรมการฝ่ายประมวลเอกสารและจดหมายเหตุหกรอบวันที่ห้าธันวาคมสองห้าสี่สองในหัวข้อของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นความเป็นมาของอำเภอสำคัญในประวัติศาสตร์ภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือหน้าที่ ห้าสิบแปดถึงหน้าที่ สิบเก้า นะครับซึ่งหลังจากที่สิงโตคู่นี้เสียชีวิตไปแล้วกลายเป็นหินเนี่ยก็ไม่เคยมีใครได้พบเห็นสิงโตคู่อีกเลยนะครับจนชาวบ้านเนี่ยเขาลือกันครับว่าสิงโตคู่ที่เคยอาศัยอยู่เนี่ยได้กลายเป็นหินอยู่ที่ริมทะเลนี้แหละครับซึ่งเรื่องราวที่สิงโตกลายเป็นหินนี้นะครับก็เกิดขึ้นมานานครับตั้งแต่สมัยพุทธศตวรรษที่สิบสองแล้วนะครับในสมัยพุทธศตวรรษที่สิบสองนี้นะครับหินสิงโตคู่เนี่ยมีความสำคัญกับนักเดินเรือในสมัยนั้นเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะใช้เป็นจุดสังเกตสำหรับนักเดินเรือในทะเลครับเคยมีการกล่าวไว้ในจดหมายเหตุครั้งเมื่อที่ราชวงศ์สุยได้เดินทางออกจากเมืองกวางตุ้งไปยังเมืองซีตู้ซึ่งเข้าใจว่าอยู่ทางภาคใต้บนคาบสมุทรไทยนะครับโดยหลังจากที่เรือได้ผ่านหินรูปสิงห์ไปได้ สองถึงสาม วันก็จะเห็นทิวเขาในเขตแคว้นหลังยะสิวซึ่งน่าจะหมายถึงเมืองใหญ่ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาต่อจากนั้นเนี่ยก็วกเรือลงมาทางใต้ผ่านเกาะลังไก่ไปยังแคว้นซิตู้โขดหินรูปสิงห์นี้จะเป็นที่รู้จักกันซึ่งข้อความนี้ก็เป็นหนึ่งในจดหมายเหตุเมื่อครั้งที่ราชวงศ์สุยได้เดินทางครับซึ่งเขาได้เขียนเรื่องราวว่าถ้าเกิดว่าผ่านหินสิงห์รูปนี้ครับจะไปเจออะไรบ้างซึ่งข้อมูลเหล่านี้ครับจะถูกบันทึกลงในจดหมายต่างๆนะครับจดหมายเหตุต่างๆเพื่อให้นักเดินเรือเนี่ยเขาได้เข้าใจถึงทวีปในสมัยก่อนกันครับว่าถ้าเดินเรือผ่านจุดๆนี้แล้วจะต้องเจออะไรอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วนอกจากนี้ครับยังมีอีกหนึ่งตำนานที่พูดถึงเรื่องราวของสิงโตคู่ที่แหลมสิงห์นี้ครับว่าแท้จริงแล้วหินรูปสิงโตนี้ไม่ใช่สิงโตคู่ที่เสียชีวิตแล้วกลายเป็นหินครับแต่ทว่าอีกหนึ่งตำนานได้กล่าวไว้ครับว่าที่มาของแหลมสิงห์เนี่ยเป็นเพียงแค่ชื่อของภูเขาลูกหนึ่งที่มีบางส่วนยื่นลงไปทะเลครับและตรงปลายแหลมเนี่ยมีหินซ้อนกันเป็นกลุ่มก้อนซึ่งเมื่อมองจากทะเลครับจะเห็นคล้ายเป็นสิงโตยืนคู่กันสองตัวครับชาวบ้านจึงเรียกแหลมนั้นว่าแหลมสิงห์ครับเพราะเรียกตามที่เห็นครับเป็นลักษณะหินสองก้อนที่ยืนคู่กันและมีลักษณะคล้ายๆกับสิงโตครับแต่ในปัจจุบันนะครับเขาโครงของหินรูปสิงโตนี้จะไม่ได้เด่นชัดหรือไม่ได้เห็นชัดเหมือนในสมัยก่อนนะครับเพราะว่าในครั้งที่ฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามายึดครองเมืองจันทบุรีครับเป็นยุคที่ชาวตะวันตกเนี่ยเข้ามาแสวงหาอาณานิคมกันครับพวกเขาเนี่ยได้ใช้หินก้อนหนึ่งครับที่ดูลักษณะคล้ายกับสิงโตเนี่ยเพื่อเป็นเป้าทดลองปืนครับพวกเขาทดลองปืนกันยิงปืนกันจนหินรูปปั้นสิงโตตัวหนึ่งนะครับแตกสลายจนมองไม่เห็นเป็นลักษณะของสิงโตแล้วครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างกันนะครับพวกเขาเนี่ยได้ยิงส่วนหัวของสิงโตนั้นหลุดตกน้ำไปแล้วครับและนอกจากนี้ครับเรื่องราวของสิงโตคู่ที่แหลมสิงห์นี้นะครับหรือว่าสิงโตคู่แห่งเมืองจันทบุรียังมีอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญของบันทึกนักสำรวจชาวฝรั่งเศสที่มีนามว่าอองลีมูโอครับซึ่งเขาเป็นนักสำรวจชาวฝรั่งเศสได้เขียนเรื่องราวเรื่องนี้ไว้ครับว่าเมื่อวันที่สามมกราคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันแป ร้อยห้าสิบเก้า หรือในปีพศสองพันสี่ร้อยสอง นั้นหลังจากที่แล่นเรือผ่านอ่าวจันทบูรหรือว่าชื่อเดิมของเมืองจันทบุรีในอดีตนะครับในท่ามกลางท้องทะเลที่มีคลื่นลมแรงจัดเราก็เห็นรูปปั้นสิงโตอันลือชื่อตั้งโดดเด่นเป็นเครื่องหมายบ่งบอกว่าถึงสุดปลายแหลมของอ่าวซึ่งมองจากไกลๆเหมือนสิงโตกำลังหมอบอยู่เราเนี่ยแทบไม่เชื่อเอาเลยว่าเป็นฝีมือของธรรมชาติแต่เพียงฝ่ายเดียวที่ปั้นแต่งหินก้อนนี้เป็นรูปทรงชวนฉงนเช่นนี้ซึ่งนี่เป็นผลจากการกัดเซาะของน้ำทะเลขัดผิวหินจนเรียบเนียนเป็นรูปร่างอย่างที่เห็นเราถึงเข้าใจว่าเหตุใดชาวสยามจึงเคารพบูชาหินก้อนนี้อย่างลึกซึ้งเช่นเดียวกับสิ่งอื่นๆที่เขาเห็นเป็นของพิเศษหรือแปลกมหัศจรรย์ซึ่งอองรีมูโอครับก็พูดถึงเรื่องราวครั้งหนึ่งครับว่าเมื่อที่เรืออังกฤษเนี่ยได้เข้ามาทอดสมอในอ่าวจันทบูรพอกัปตันเรือเห็นสิงโตหินนี้ครับก็เลยตัดสินใจขอเข้าไปซื้อครับแต่ปรากฏว่าเจ้าเมืองจันทบูรเนี่ยไม่ยอมขายให้ครับนายอังกฤษคนนี้ที่ไร้เมตตาครับก็ได้ระดมยิงใส่เจ้าสัตว์น้อยผู้น่าสงสารจนหมดชุดกระสุนสภาพรูปปั้นหินสิงโตตอนนั้นเนี่ยผุพังจนไม่เหลือให้เห็นเป็นรูปสิงโตเช่นเดิมเลยครับซึ่งเรื่องนี้นะครับที่นายอังกฤษระดมยิงสิงโตเนี่ยก็มีนักกวีไทยคนหนึ่งนำไปจดจานไว้ในผลงานเป็นพยานร้องทุกข์ต่อความใจหินของคนเถื่อนที่มาจากแดนตะวันตกครับซึ่งข้อมูลนี้นะครับถูกบันทึกลงในสมุดบันทึกการเดินทางของอองรีมูโอในครั้งที่เขาได้เดินทางไปราชอาณาจักรสยามกัมพูชาลาวอินโดจีนตอนกลางหรือส่วนอื่นๆอีกมากมายเลยครับซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นกับหินสิงโตที่แหลมสิงห์นี้นะครับก็มีการถกเถียงกันครับว่าแท้จริงน่าจะเกิดขึ้นตอนการมาถึงของอองรีมูโอซึ่งจะเกิดขึ้นก่อนที่ฝรั่งเศสเนี่ยจะเข้ายึดครองเมืองจันทบุรีได้นะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับสิงโตคู่นี้น่าจะเป็นฝีมือของคนอังกฤษที่อองรีมูโอได้อ้างไว้ซึ่งเกิดขึ้นก่อนที่ฝรั่งเศสเนี่ยจะยึดครองเมืองจันทบุรีได้นะครับแต่ถ้าว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นฝีมือชาวอังกฤษอย่างที่อองรีมูโตอ้างไว้หรือเปล่านั้นก็ค่อนข้างที่จะบอกได้ยากครับเพราะว่าในช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหกเนี่ยฝรั่งเศสนะครับได้เข้ามายึดครองเมืองจันทบุรีไว้นานถึงสิบเอ็ดปีซึ่งความเสียหายนั้นอาจจะเกิดขึ้นจากฝีมือทหารฝรั่งเศสก็เป็นไปได้นะครับซึ่งในตอนที่ฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามายึดเมืองจันทบุรีนะครับเนื่องจากว่าสยามหรือว่าประเทศไทยนี้นะครับมีข้อพิพาทเรื่องระหว่างดินแดนฝั่งขวาของแม่น้ำโขงครับโดยฝรั่งเศสเนี่ยกล่าวหาว่าไทยเราหรือสยามเนี่ยนะครับล่วงล้ำดินแดนอาณานิคมของฝรั่งเศสส่วนไทยเนี่ยได้อ้างว่าดินแดนดังกล่าวเนี่ยเป็นของไทยเป็นของสยามตั้งแต่เริ่มแล้วฝ่ายไทยเนี่ยเห็นว่าจะสู้ต่อไปเนี่ยทางเราเนี่ยไม่สามารถที่จะสู้กับทหารฝรั่งเศสได้ครับก็เลยมีการเปิดขอเจรจากันครับฝรั่งเศสเนี่ยยื่นคำขาดเลยครับว่าฝ่ายไทยเนี่ยต้องยอมยกดินแดนที่เป็นข้อพิพาทกันรวมถึงเกาะทั้งหมดในลุ่มแม่น้ำโขงพร้อมเงินอีกจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นจำนวนหลักล้านเลยครับโดยจนกว่าจะดำเนินการเสร็จเนี่ยฝรั่งเศสจะยึดเมืองจันทร์เอาไว้ก่อนถ้าเกิดว่าไม่ทำตามนี้เนี่ยก็จะไม่คืนเมืองจันทบุรีให้ครับแต่ไปมาๆยังไงไม่รู้นะครับประเทศไทยเราเนี่ย ยอมยกเมืองตราดแล้วก็เมืองประจันคีรีเขตเพื่อแลกเอาเมืองจันทบุรีเนี่ยกลับคืนมาครับและอีกหนึ่งปีต่อมาครับไทยเนี่ยยอมยกเมืองพัตบองเสียมราชแล้วก็ศรีโสพลเนี่ยเพื่อแลกกับเมืองตราดคืนกลับมาอีกทีหนึ่งครับแต่ฝรั่งเศสไม่ได้คืนเมืองประจันคีรีเขตให้ครับซึ่งปัจจุบันเมืองประจันคีรีเขตนี้นะครับอยู่ในอาณาเขตของประเทศกัมพูชาครับซึ่งเมืองประจันคีรีเขตเนี่ยก็เป็นเหมือนกับเมืองฝาแฝดของเมืองประจวบคีรีขันธ์ในบ้านเรานั่นเองครับซึ่งสองเมืองนี้นะครับจะเชื่อมต่อกันเหมือนกับเป็นเมืองฝาแฝดกันตรงข้ามนะครับชื่อก็จะคล้ายๆกันนั่นเองครับแล้วไทยก็ได้เมืองจันทบุรีกลับคืนมาครับแต่บ้างก็ว่าแท้จริงแล้วนะครับรูปปั้นสิงโตที่แหลมสิงห์เนี่ยหรือหินที่เป็นรูปสิงโตเนี่ยอาจจะมีเพียงแค่ตัวเดียวอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะครับอาจจะไม่ได้มีสิงโตคู่เหมือนในอดีตที่เขาว่ากันอาจจะมีเพียงแค่หินรูปปั้นสิงโตเนี่ยเพียงแค่ตัวเดียวก็เป็นไปได้นะครับส่วนในผลที่ว่าทำไมคนไทยเนี่ยถึงผูกตำนานโทษว่าความเสียหายต่างๆเนี่ยมันเกิดจากฝีมือชาวฝรั่งเศสมากกว่าชาวอังกฤษตามที่อองรีมูโตได้เขียนลงในบันทึกของเขานะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามีเหตุผลคล้ายๆกันครับกับที่ชาวอียิปต์เนี่ยได้พูดว่าจมูกของสฟิงซ์ที่เสียหายไปเนี่ยเป็นเพราะฝีมือของทหารนโปเลียนซึ่งเราก็เลยคิดว่าอ๋อพวกฝรั่งเศสเป็นพวกที่ดุร้ายหรือเป็นพวกที่โหดเหี้ยมอำมหิตทำให้เราเนี่ยคิดว่าฝรั่งเศสนี่แหละอาจจะเป็นกลุ่มที่มาทำลายหินสิงโตนั่นเองครับซึ่งเรื่องนี้ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเป็นฝีมือของชาวอังกฤษหรือว่าฝีมือของชาวฝรั่งเศสกันแน่แล้วแท้จริงแล้วเนี่ย สิงโตคู่ที่กลายเป็นหินเนี่ยในเมืองจันทบุรีเนี่ยเคยมีสิงโตอยู่จริงๆหรือไม่นะครับใครเคยไปเห็นรูปปั้นสิงโตคู่นี้แล้วครับลองคอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อยนะครับว่ามีลักษณะเหมือนกับสิงโตมากน้อยขนาดไหนครับเพราะด้วยความที่ว่าลักษณะของปลายแหลมที่ยื่นออกไปแล้วเหมือนกับลักษณะของสิงโตเนี่ยนะครับชาวบ้านเขาก็เลยเรียกพื้นที่ตรงนั้นว่าแหลมสิงห์กันนะครับซึ่งสิ่งนี้ก็คือหมายถึงสิงโตนั่นแหละครับทุกคนครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับสาระครับดีในวันนี้ใครที่เพิ่งจะเคยได้ยินเรื่องราวเรื่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับสารภาพมานะครับเดี๋ยวไว้ผมจะหาเรื่องราวลึกลับที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้มาก่อนครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีเรื่องราวลึกลับประวัติอะไรต่างๆแบบนี้ด้วยเหรอเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับและวันนี้ครับก่อนจะจากกันไปฝากอีกครั้งครับกับเสื้อคูคูจากร้านเซิร์ฟสเต็ปนะครับจริงๆเสื้อตัวนี้มีด้านหลังด้วยครับแต่ว่าถ้าผมหันหลังไปมันจะไม่ค่อยสะดวกครับยังไงก็ไปติดตามแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับตามนี้เลยครับผมและในช่วงของสาระครับดี อี พี ถัดไปนี่จะเป็นเรื่องลึกลับอะไรในประเทศเราอีกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปอื่นๆถัดไปในอนาคตอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ